ครับลุงสันสายจ๊วดนะครับ ขอบคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงสันด้วยนะครับ ทั้งแฟนเพจ ทั้ง YouTube นะครับนั้นหลักๆคือแฟนเพจลุงสันสายจ๊วดนะครับ YouTube ลุงสายจ๊วดนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ผิดตกบกพร่องอะไรขอประทานโทษเลยครับพี่น้องนะนะครับ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ คอมเมนต์ใครเยอะๆเลยพี่น้องคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับ อืม จริงๆวันนี้ <laughs> จะมากินข้าว มาถึงโอ้คิดถึงแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ อยากจะมาคุยนะครับ คิดถึงคิดฮอด บางทีเราก็ ทำงานประจำเกินไป งานนี่ก็ไม่ดูแลอะไรเงี้ยคือพยายามจะดูแลทั้งสองทั้งสองที่นะครับ แล้วก็งานประจำเราด้วยนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับ ท่านผู้บริหารทั้งหลาย คือเราผมผมเป็นลูกน้องเขานะครับ เพราะว่าเราต้อง คือคำว่าลูกน้องเราต้องเข้าใจนะครับ คนเราคำว่าลูกน้องไม่มีเก่งนะครับ ต้องตามเขานะครับ จนกว่าเราจะเป็นผู้นำนั่นคือ เราไม่ได้เป็นลูกน้องเขานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงสันขอจวดก่อนจวดจวดจวด แซ่บแซ่บ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยพี่น้องยังไม่เปิดเลยเนี่ย ยังไม่เปิดเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ทุกวันก็แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับ แต่อย่าเลยครับ พี่น้องเรา เอ้ยมันไม่มีอะไรละ อย่าเลยครับพี่น้องเรานะครับเนี่ยจวดจวดเราแน่นอนนะครับ ผมไม่ได้ว่าเอามาอ้างว่านี่ผมไม่ไม่ใช่นะครับ คือผมไม่เป็นผมก็ไม่กินนะครับ ผมก็จะจวดแบบพี่น้องนี่แหละ มันง่ายดีจะจวดก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตลาดไม่ต้องดูดูอย่างนี้พอนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่า ไม่รู้อะนะครับ คือเราไม่คุยกันตรงนั้น เราคุยว่าเออเราก็ มาโนดกันไม่ต้องโอ้กินดีกว่า อย่างนี้นะครับ ง่ายดีนะครับ ง่ายดี นะครับ แต่ก่อนไม่นี่ตะวันนี้ร้อยกว่านะพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็สงสารคนยากคนจนนั่นแหละนะครับ ขอบคุณนะที่มารับชมเนี่ยนะครับ <laughs> ลุงสันตาเริ่มเปื่อแล้ววะ เริ่มกินนะ อืมครับ อืม อืม มาเลยเป็นตรงนี้ มากินด้วยกันพี่น้องทุกคนทุกคน จวดเราหินเขาเด้อพี่น้องจวดเราหินเขาเด้อ เห็นเขาเราก็บอกตามหาได้เราก็บอกตามหาได้ อืมดูดิ เป็นเต็มเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห อือหือ อือหือ นะ ไม่หูนะ ที่ฉีกเมื่อกี้เนาะ อืม อืม กึบกึบ ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ลุงสันหรือว่าโคราชนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ลุงสันเล่นรัวแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวลุงสันจะกินต่อกินข้าวไม่ต้องหิวข้าว สุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ ความเจริญรุ่งเรือง ดวงไม่ตก ดวงไม่ขาด แคล้วคลาด ปลอดภัย อยู่ยง คงประพัน ชาตรี มีนะ เมตตา มหาเสน่ห์ สิริมงคล มีโชคมีชัย ร่ำรวยทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง ร่ำรวยทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับครับ เดี๋ยวลงสารเขียนหน่อยพี่น้องนะครับ ตามพรปากเลยพี่น้อง นะครับสวัสดีครับ